ช่วงจับประเด็น หากมองธุรกิจประกันภัย ต้อง ibsc โบรคเกอร์ สร้างรายได้ทันทีแม้ไม่มีประสบการณ์ คุณผู้ชมครับ ในช่วงจับประเด็นวันนี้ เรานำเนื้อหาจาก supplement ที่มาพร้อมกับนิตยสาร เอส เอ็ม อี ชี้ช่องรวย ฉบับเดือนสิงหาคมมาบอกต่อให้คุณผู้ชมได้รู้จักกับบริษัท ibsc โบรคเกอร์ จำกัด ที่ชั่วโมงนี้ไม่มีใครที่กล้าจะปฏิเสธได้ว่า ธุรกิจประกันภัยกำลังจะเป็นที่จับตามองเป็นอย่างมาก ซึ่งคุณเองก็สามารถทำได้ โดยที่คุณไม่ต้องกังวลว่าคุณทำไม่ได้เพราะไม่มีประสบการณ์ เพราะธุรกิจเครือข่ายประกันภัยกับ ibsc เราพร้อมที่จะดูแลคุณตั้งแต่ก้าวแรกที่คุณร่วมงาน เพราะเราตระหนักดีว่าการให้ความรู้และการใส่ใจในการบริการต้องมาก่อนเหนือสิ่งใด คุณผู้ชมครับ ในช่วงจับประเด็น คุณผู้ชมสามารถสร้างรายได้กับ ibsc โบรคเกอร์ เพียงสมัครเป็นสมาชิกเท่านั้น สะดวกสบายด้วยการทำงานผ่านระบบออนไลน์ เมล แฟกซ์ โทรศัพท์ ที่จะให้บริการงานประกันภัยคุณผู้ชมอย่างครบวงจรเลยนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจ สามารถหยิบนิตยสาร เอส เอ็ม อี ชี้ช่องรวย ธุรกิจอาหารจานเดียว รวยรวดเร็ว ลงทุนง่าย กำไรกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฉบับเดือนสิงหาคม ซึ่งมาพร้อมกับ supplement เจ็ด วันเกิดกับอาชีพที่เหมาะกับตัวคุณ รู้ลึก รู้จริง ลดความเสี่ยงในการดำเนินธุรกิจ โทร ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า ห้า แปด ต่อ สามศูนย์ห้า ได้เลยนะครับ